สำหรับคืนนี้ผมพาเพื่อนๆมาพบกับ ห่าน ฝูงน้อยๆในบ้านนะครับ ผมเลี้ยงไว้ข้างบ้านหรือว่าให้เล็มหญ้าในสวนทุเรียนหลังบ้านนะครับ ผมจะให้อาหารในตอนกลางคืน เพื่อ ให้ห่านได้กินอย่างเต็มที่ไม่มีไก่มารบกวนนะครับส่วนมากถ้าเลี้ยงพร้อมไก่ห่านกินไม่ทันไก่นะครับ ช้ามากแล้วบางทีลูกห่านอาจจะโดนไก่ตัวโตตีครับ ผมดูแล้ว สูญเสียนะครับเพราะว่าไก่ชนตี ส่วนแม่นี้ฟักอยู่นะครับสองแม่นะครับ ฟักสองแม่ผมไม่ฟักแม่ละ10ฟองนะครับสองแม่ก็20ฟอง จะพามาดูลูกห่านนะครับลูกห่านที่เพิ่งออกได้ประมาณ4วันแล้วครับลูกห่าน นี่ครับลูกห่าน4วันผมจะแยกจากฝูงใหญ่นะครับเพื่อว่า ป้องกันการโดนตัวโตเหยียบนะครับลดการสูญเสียนะครับลูกห่าน ถ้าอายุครบ2สัปดาห์หรือว่า15วันไปแล้วส่วนมากจะรอดนะครับ หากไม่มีหมามากัดหรือว่าแมวมารบกวนก็ ส่วนมากผ่าน15วันไปแล้วจะรอดโดยมากนะครับส่วนอาหารที่ให้ผมให้ ห่านพวกนี้กินจะเป็นอาหาร ไก่เล็กนะครับสำหรับลูกห่านนะครับไก่เล็กกินอยู่กับแม่นะครับน้ำต้องตั้งให้ดีนะครับ ตั้งให้ลูกห่านกินถึงส่วนมากผมจะใส่ กระป๋องน้ำเล็กๆไว้นะครับถ้าใส่ขันใบใหญ่ๆ ลูกห่านจะลงเล่นนะครับทำให้ปอดบวมได้นะครับในช่วงตอนกลางคืน ผมเลี้ยงตอนกลางคืนจะดีกว่านะครับเพราะไก่ไม่มารบกวนเลยสำหรับห่านที่บ้านนะครับนี่ครับกระป๋องน้ำ ต้องใส่แบบนี้นะครับถ้าว่า เป็นขันขนาดเล็กที่ลูกห่านกินถึงมันลงไปเล่นหมดนะครับเราจะทำให้ลูกห่านปอดบวม ช่วงนี้ที่บ้านผมอากาศเย็นด้วยนะครับนี่ห่านโตนะครับ ห่านโตรุ่นพี่ๆครับรุ่นพี่ๆมีทยอยไข่กันบ้างแล้วนะครับผมว่ามี ผมชื่นชอบนะครับเลี้ยงเป็นการส่วนตัว ให้ กำจัดวัชพืชในสวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูการใช้อาหารของผม ส่วนโดยมากผมจะให้ใช้อาหารสำเร็จรูปในการเสริมนะครับไม่ได้เลี้ยงเยอะครับเลี้ยงวันละครั้ง ช่วงตอนกลางคืนนะครับ ออกมาครับกล้องไม่จับกล้องไม่จับ ชัดใช้ iPad นะครับ Air 5 นะครับยังขนาดนี้เลย นะครับลูกห่านผมให้ฟัก8ตัวนะครับ สูญเสียไป2นะครับออกมา เน่าไป1ใบแล้วก็ตายในไข่ครับในส่วนนี้อาหารนะครับ ผมจะใช้อาหารลูกไก่ อาหารลูกไก่เล็กนะครับโปรตีน21ซึ่งให้ลูกไก่ให้ลูกห่านได้กินนะครับก็ เพิ่มความสมบูรณ์ให้ลูกห่านนะครับแต่ผมจะใช้ กับลูกห่านจนถึง1เดือนนะครับ เกินจากนั้นใช้ไม่ได้ก็จะขาอ่อนนะครับ ส่วนอาหารไก่ไข่เนี่ย จะใช้ในห่านโตนะครับที่เป็นตัวเมียห่านตัวผู้ก็กินได้นะครับ แต่ผมจะใช้ในห่านโตนะครับ ไข่จะดกขึ้นแล้วก็ใบใหญ่ขึ้น ส่วนเปลือกไข่ จะเรียบขึ้นนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบลูกห่านนะครับ ควรจะแยกนะครับ